ทักทายสบายดีพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ทักทายสบายดีเนาะ
มื้อนี้ก็
พี่ FC ทุกคนที่เขา
วันจันทร์
มารับชมช่องบ่าวโตดเซโน Channel เนาะพี่น้องเนาะ วันนี้บ่าวโตดสี พาแม่เพิ่นมาปลูก
วางนี่ก็เอา
ต้นนะเด้อพี่น้อง
ตูดเอาวาง
ต้นหญ้าหญ้าหยังก็ หญ้าเวลาให้เป็ดไก่กินมันใหญ่ไวเด้อพี่น้อง หายากแต่เด้อพี่น้องเขตแถวบ้านเฮาบ่มีเด้อพี่น้อง
อยากเขาวุ้ง ใส่โลดว่ะ
หายากเด้อพี่น้องเขตลาวเนาะเดี๋ยวจะให้พี่น้องหญ้านี่พี่น้องเอ้ยเขาว่าให้เวลาเป็ดไก่กินโดนๆให้กินเทื่อหนึ่งเดี๋ยวมัน จะใหญ่ไวเด้อพี่น้อง นี่บ่าวโตดเอาเบี้ยนำเขามาเขาให้บักกะลายนะพี่น้อง มันเกิดออกมาเป็นกอเป็นกอเนาะ มา ปลูกเลยพี่น้องเพราะว่าเขากล้าไว้เลยเนาะ ปลูกฝั่งนี้แล้ว ให้ไก่เด้อพี่น้องเพิ่นว่าไว้ให้ไก่กินไก่กินแล้วมันจะใหญ่ไว ผสมกับหัวอาหารเอาตัวจะบ่เกลือห้ำเนี่ยพี่น้อง เกลือห้ำเนี่ยเปลือง เอาหลายๆมาพี่น้องเบิ่ง เพิ่น เห็นบ่าวโตดไปออกกำลังบ่าวโตดไปออกกำลังกายเลยกะถามเพิ่นว่าต้นหยังอันนี้พี่น้องเพิ่นก็เลยบอกว่าต้น สำหรับให้เป็ดไก่กินพี่น้องเพิ่นว่าเวลามันเป็นพุ่มเป็นพุ่มออกอะไรนี่คือต้นเตยแหละพี่น้อง ดินอยู่นี่ดินงามเลยพี่น้องไปปลูกหยังก็ได้ เดี๋ยวจะหน่อยจังสิรดน้ำ ลองเบิ่งพี่น้องว่าสิติดบ่ เราบอกออกมาแล้วก็แซมแซมแซมรถ ภายในเดือนปลายแล้วว่ะเกิดผู้ใหญ่เนาะ ตีไปละ เดี๋ยวจะไปปลูกข้างหน้าเด้อพี่น้อง ไป ปลูกข้างหน้าพี่น้อง พี่น้องเดี๋ยวสิปลูกอยู่นี่น้ำเด้อพี่น้อง
ง่ายๆเลย
เพราะว่าวังนี้มันน้ำไหลพี่น้อง เพราะว่า ปลูกต้องปลูกอยู่ในวังมีน้ำเด้อพี่น้อง เวลามาติดเราจังขยายเนาะพี่น้องเนาะ เสียเวลา เดี๋ยวมาลองเบิ่งนำกันพี่น้องว่ามันสิติดบ่ เดี๋ยวจังหน่อยจังสิรดน้ำพี่น้อง หายากเลยพี่น้องเขตเราบ่ได้มีนะบ่าวโตดหากระใหญ่ก็สิเฮ็ดนี่แหละพี่น้องกอนี่นะ พี่น้อง ตัวนี้สิหาบัง ตัวนี้สิเอาไว้ปลูกวางใหม่นำเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิหดก่อนเนาะ ปลูกแบบเถื่อนๆเลยพี่น้องสิติดหรือบ่เนาะมาเบิ่งนำกันแหละ ลืมเลยพี่น้องเลยที่ทางพี่น้ำขนาดปลูกมาเดียวยังอยากลืมเลย ตัวเราเป็นพี่น้องได้ก็เป็น กอนี่พี่น้อง เวลาให้ไก่กินแล้วมันจะใหญ่พี่น้องมาเบิ่งเป็ดไก่ของก่อนเป็นจังไดเนาะ เป็นจังได้ หิวข้าวแล้วบ่ หิวข้าวเลยเด้อพี่น้องเพิ่นสิเพิ่นเนาะ ไข่ไหมอ้าพี่น้องตาย ตายตัวหนึ่งพี่น้อง โอ้ย ตายตัวหนึ่งพี่น้องเลย อ่ะพี่น้องเดี๋ยวเกลือไก่ก่อน โอ้โห เอา เอ้า เป็ดไก่ลายพี่น้องเอ้ย เนาะ จิ๊บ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  เป็ดไก่เพิ่นเนี่ย ให้เลยพี่น้องใจให้ <laughs> หลายตัวนะพี่น้องโอเคสำหรับคลิปนี้บ่าวโตก็ขอจบขอลาพี่ๆ FC ไปก่อนเด้อพี่น้อง ได้ก็อย่าลืมเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวโตเซโน Channel นะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาพี่ๆ FC ไปก่อนเด้อพี่น้อง สบายดีพี่น้อง บ๊ายบายพี่น้อง